สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต้องลองชาวญี่ปุ่นแนะสูตรกินกะเพราให้อร่อยใส่มายองเนสแล้วรสชาติเริ่ดมากถ้าถามถึงเมนูสิ้นคิดของไทยหลายคนต้องนึกถึงผัดกะเพราอย่างแน่นอนคิดอะไรไม่ออกก็สั่งผัดกะเพราไว้ก่อนรสชาติจัดจ้านหอมใบกะเพราถือเป็นเมนูตามสั่งสุดขึ้นชื่อทำติดใจทั้งคนไทยและต่างชาติล่าสุดผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นวัย 40 ปีที่อาศัยอยู่ในไทยได้ออกมาเปิดเผยสูตรลับของการกินผัดกะเพราให้อร่อยที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นั่นก็คือการบีบมายองเนสลงไปบนผัดกะเพราหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทั้งชาวเน็ตไทยและชาวญี่ปุ่นต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางก็ถามว่ารสชาติมันอร่อยจริงๆใช่ไหมซึ่งเจ้าของทวิตยืนยันว่าอร่อยจริงๆยี่ห้อที่ชอบก็คือ QP บางก็แนะนำว่าข้าวผัดกะเพราทานคู่กับน้ำปลาก็อร่อยไม่แพ้กันฉันเป็นคนไทยเดี๋ยวจะลองบ้างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันเป็นคนไทยยังไม่เคยลองสิ่งนี้เลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าข้าวหมูทอดกระเทียมก็อร่อยนะนอกจากนี้ชาวเน็ตไทยยังมีอารมณ์ขันเอ่ยแซวเจ้าของทวิตเตอร์ว่านี่อาจจะเป็นการแก้แค้นที่คนไทยดัดแปลงซูชิของญี่ปุ่นและการกินผัดกะเพราใส่มายองเนสนั้นก็ธรรมดามากไม่เจ็บใจเท่ากับการกินผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาวและแครอทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ